ฮัลโหล เราได้มาสนามบินอีกแล้วทุกคน แต่ว่าวันนี้เราเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะจ๊ะ ยังไม่บอกว่าทริปนี้เราจะไปที่ไหน นี่ มีเด็ก2คนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเช็ค อินกันก่อนนะจ๊ะ
ไปครับ เราจะไปรอทุกคนในเลาส์นะครับ เพราะว่าทุกคนช้ามาก เราเนี่ยมาก่อนเวลา
จริง โอ้โหมันไม่ต้องเข็นมันไม่ต้องเข็น ไม่งั้นเด็กคนนี้นี่ใกล้ตายเลยเนี่ยค่ะ มองมามีแบบรักกัน ไหนมองมามีแบบรักกัน โอ้โห รักกันมาก
เขาบอกว่า ข้าวต้มมัดที่นี่เด็ดใช่ปะ
จริงข้าวต้มมัดที่นี่เด็ด แล้วก็ทุกคนที่นั่งบางกอกแอร์เวย์ก็คือเข้าเลาส์ได้หมดทุกคนนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาแล้ว แล้วนาน่าคะเมีย ถึงแล้ว นี่เรามี snack นะจ๊ะ บนเครื่องเขาห้ามกิน แต่เราก็ได้ snack box มาแบบทุกคน ตอนนี้เราก็ถึง airport ของสมุยแล้วเรียบร้อยเป็น airport ที่สวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปดูว่าโรงแรมจะสวยแค่ไหน เพราะว่าเป็นโรงแรม 6 ดาวเลย นี่จะเป็นโรงแรม 6 ดาวครั้งแรกของบ้านพวกเรานะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกัน
เขาบอกว่าขนมนี่เป็นช็อกโกแลตจากฝรั่งเศสนะครับ
ช็อกโกแลต ฝรั่งเศสนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมอธิบายทุกคนฟังก่อนที่โรงแรมเนี้ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมได้มานะ คือโรงแรมนี้เป็นโรงแรมใหม่นะครับ Centara Reserve เป็น
อ่าฮะ เป็น Reserve อันแรกเลยนะพ่อ
Reserve อันแรกของ Centara Reserve ก็คือเกรดที่สูงที่สุดของ
Reserve
Centara ที่มีก็คือโรงแรม 6 ดาวนะครับ
ถูกก่อนหน้านี้ก็คือจะมีเป็นเซ็นทาร่าธรรมดา แล้วก็จะมีเป็นเซ็นทาร่าแกรนด์นะจ๊ะ แต่ครั้งนี้ทางเซ็นทาร่าเขาก็ทำเป็นที่หรูหราขึ้นน่ะ นึกออกใช่ป่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คือจะแบบ exquisite ทุกจุดไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ ใกล้มากเลยนะ จากสนามบินไปถึงโรงแรมใช้เวลาแค่ 15 นาที เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ชอบนั่งเครื่องมาแล้วนั่งรถนานๆ
เก่ง
ก็คือเหมาะ ก็คือเป็น Luxury Hotel แต่ว่ามีคอนเซปต์เป็น Eco Friendly เพราะฉะนั้นจะมีความเป็นไม้ๆนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ One bite
ชดาเน่โอเคเข้ามาในห้องแล้วนะครับผมสิ่งที่เราจะเจอเลยนี่ก็คือสระว่ายน้ำตรงนี้เลยนะครับ
สระว่ายน้ำแต่จะบอกว่าไม่ใช่ทุกโรงแรมที่จะมีหาดสวยแบบนี้แล้วไม่มีหินเลย
อ๋อนี่คือหาดส่วนตัวของเรา
ห้องสวยมา
โอเคตามมาครับ
ก คืออยากจะอยู่เดือนหนึ่งไปเลยอ่ะ
แล้วเข้ามาในห้องก็จะมีอันนี้เก้าอี้ให้นั่งนะครับผม
ชิลๆ
ก็ดูทีวี
อันเนี้ยเซ็นทาร่าอื่นๆอ่ะไม่มี มีแต่เซ็นทาร่า Reserve ก็คือ Reserve Service ตรงนี้นะจ๊ะ ต้องการอะไรก็ได้สากกะเบือยันเรือรบบอกเขาได้เลย แล้วก็ Surprise of the Day
Surprise of the day คืออะไรอ่ะ
อันนี้สำหรับ แขกทุกคนทุกห้องไม่ว่าจะเป็นห้องแบบไหนก็จะมี Surprise of the Day ทุกวันเขาจะมีเซอร์ไพรส์มาให้เรา แต่ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ในที่นี้เป็นอะไร
เอากดเลยกดเลยเราเซอร์ไพรส์เลย
กดปุ๊บอ่ะ Thank you for calling Surprise of the Day. Your surprise is on the way.
โอ้ โอเคเดี๋ยวคุณช่วย go through ห้องน้ำหน่อยครับโอบาสก็แบบว่า ดูดีนะ
บาทา
เนี่ยไอชอบเนี่ยไอรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ทึบอ่ะ
มันไม่ทึบไม่รู้สึกว่าอยู่กักอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม
นะและที่สำคัญถ้าเกิดคุณอยากจะอาบน้ำแบบ Open Air เนี่ยคุณก็เดินมาทางนี้ได้เลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ยังไงนี่อาบน้ำแบบ Open Air นี่ ดีไหม
ชอบไหมอาบน้ำแบบ Open Air อยาก
ดีเดี๋ยววันนี้ผมจะอาบน้ำแบบ Open Air
ได้ ตรงนี้เป็น complimentary bar complimentary bar คือเขาให้ฟรี แล้วก็เติมทุกวันสำหรับทุกห้องแขกทุกคนไม่ต้องเป็น VIP ไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้น
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นบาร์จินวิสกี้วอดก้าอ่ะอันนี้ก็คือเติมทุกวันเหมือนกัน
อ๋อ ทุกวันเรามา3 คืนมันพอปะเนี่ย
อะไรพอ
ฮะ
อะไรพอหรือเปล่า
อยู่ไม่พอสิเรามาน้อยไปหน่อยนะ
อยู่ไม่พอ ก็คือมีหมดทุกอย่าง
ชานี้เป็นชานะครับมีหมด
ชากาแฟและเติมทุกวันนะจ๊ะ
ครับส่วนห้องนี้ห้องเรานะห้องเราห้องเรา
อันนี้ห้องเรา ห้องลูกเนี่ย
แต่ห้องลูกเนี่ยมันคือ connecting นะครับ
ตรงนี้จะมีวิลล่าอีกห้องหนึ่งสามารถ connect วิลล่าได้เลย อุ๊ยมีเสียงติ๊งต่องมา ว้าว เชิญเลยค่ะ อันนี้ Surprise of the Day เหรอคะ โอ้เชิญตรงนี้ได้เลยค่ะ เรามาดูซิ ว่ามันเซอร์ไพรส์แค่ไหน
ว้าว ครับผมโอ
นี้่มันคือเห็ดเมาเลยนะเด็กๆ กินไปแล้วก็เมาเมาเลยนะเด็กๆ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวพี่ๆจะตกใจ มันคืออะไรคะ What is this?
Cake.
Cake.
Monkey.
And do you like cake?
No. No.
No?
โอเค หลังจากที่เราอยู่ห้องพักเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินออกมากินข้าวกันนะครับ ที่ร้านชื่อว่า Salt Society สมาคมเกลือนะครับผม โอเค สมาคมเกลือเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห นี่หมุนให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับเผอิญผมเพิ่งตื่นนะฮะ เพราะว่ามีย่ามาปลุกบอกว่า daddy ตื่นได้แล้วถึงเวลาเล่นน้ำกันแล้ว แต่มีเด็กคนนึงยังไม่ตื่น นั่นก็คือมีก้า เดี๋ยวเราจะไปปลุกมีก้ากันนะครับทุกคน
เปียกหรือเปล่าเรา
มันไม่ยังไปเล่นน้ำกันไหม
ได้สิคะ ใครอยากเล่นน้ำคะ
ไม่อยากกันเลยค่ะ แต่ที่ยังเล่นน้ำ
มีย่า
นี่เนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวนี้พร้อมลงเลย
มีญ่าเรียกมีก้าเร็ว
มีก้าอย่านอนมีเด็กมีก้ายังมีแย่งน้ำค่ะ
อ่ะมีก้านอนแล้วเราไปเล่นน้ำกันเหรอ
แล้วมีก้าจะไปเล่นน้ำกับดียัง ไป
ว้าว แล้วคุณคนนี้ยังไม่ลงสักทีเหรอคะคุณป๊อก ทำใจอยู่
โอเคไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยครับ โอเคละโอเคมาทุกคนครับ เรามาว่ายน้ำแข่งกันไหมคะดูที่ใครถึงก่อนเริ่มจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นไปสุดนู้นนะ1 2 3ไป go เร็ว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 
ไปทางนู้นไปทางนู้นไม่ได้ไปหามามีนะไปทางนู้นเลย daddy นำแล้ว daddy นำแล้วเอาเด็กๆตามมา ไปหา daddy ใช้มือกวักน้ำได้เลย ว้าว
วันนี้เราผิดทางแล้ว
อ้าว
อ้าวผู้
เฮ้ย ผู้บุกรุ
บอกว่าลูกหลับแล้วเราก็เลย
ลูกหลับแล้วเราเลยเอามากิน
ข้าวกัน
หมูกระทะคุณโคโค่แทมนางเป็นเจ้าพ่อสมุยนางก็บอกว่าต้องมากินนะหมูกระทะร้านนี้อร่อยมาก
อันนี้มีไหมยังมีไหมยัง
อันนี้นั่นเริ่มไหม้แต่ก็ได้อยู่โอ้ตายแล้วควันหมูกระทะเข้ากล้อง
โอเคเรามารีวิวหมูกระทะ บาง
บางมะขาม
มะขาม
หมูกระทะบางมะขาม
เออ
อร่อย
อร่อยครับอร่อย
ดีตรงที่หมูเนื้อไก่มันน้อยไม่สันในหมดเลย
เรียกว่าใช้วัตถุดิบค่อนข้างดี
ไก่ ก็เป็นอกไก่
แต่วันนี้จบเพียงแค่นี้ขอบคุณแทมมากที่แนะนำและอร่อยมาให้เรานะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ส่วนพรุ่งนี้เรามีร้านอาหารที่จะต้องไปเยอะมาก
เราก็ต้องกินอาหารใต้เนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
จ้านี่เราก็เรียกว่ามาใช้บริการสปาตอนเช้านะฮะเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้มาใช้บริการแบบว่านวดด้วยน้ำมันมะพร้าว
อันนี้เป็น น้ำมันมะพร้าวมีแช่อ่างก่อน
เสร็จปุ๊บก็จะมีทรีทเมนต์เอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมานวดวันนี้เราจะไปกินอาหารใต้กัน
อันนี้มารีน่ากันเนมบอกว่าเลิศมากเลิศไม่ไหวปังไม่ไหวต้องไปกินแล้ววันนี้เราก็มีเพื่อนมาเพิ่มอีกหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะทุกคน
โอเค
หิวแล้ว What are you waiting for? อันนี้คือข้าวผัดปูที่แบบว่า
เดี๋ยวผมทำดอลลี่ให้
ข้าวผัดโคตรปูนะคะ
โคตรป
นี่ดอลูลี่ดอลลี่ดอลลี่
โอ้ยมือดอลลี่ฮอลลีวูด
Good morning ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ breakfast นะครับ กินข้าวเช้า หลับสบายไหมคะเมื่อคืน สบายชอบไหมคะ โอเค
พี่ตมกูไหนพี่ตม
สมอยู่โรงเรียนค่ะ
พี่ตมเรียง
ใช่ค่ะ นี่ นะครับเราจะไปดูจิมกันหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าจิมนี่วูซ่ามาก
เราเนี่ยจะเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ
เราคงไม่ได้เล่นนะครับ
ก็คือยิมวาวซ่ามากเลยนะทุกคนก็บอกโอ้จะโอ้ จะไอ้ อ๋ออยากลองอยากได้เครื่องนี้ที่บ้าน โอ้โหสั่นตึ๊ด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  มาห้องโยคะที่จริงวันนี้ฉันต้องมาเล่นโยคะตอน 7:30 กับมารีนาแต่ทางเราก็เทจ้าเพราะว่าเราตื่นสายเราตื่น 8:30 ก็ดูดีนะก็เป็นห้องแบบ
ทุกคนครับผมมีข่าวร้ายจะมาบอกคือด้วยความที่เมื่อกี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะบินโดรนเนาะเพราะว่าเรามาที่เราก็อยากจะให้เห็นวิวสวยๆของโรงแรมที่นี่แล้วก็หาดที่นี่พอจะบินขึ้นไปเขาบอกว่าบินไม่ได้เพราะว่าเป็น area ที่อยู่ใกล้กับ airport เขาก็เลยไม่ให้เราเนี่ยทำการ take off แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปสระน้ำอีกสระหนึ่งซึ่งเป็นสระที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เราไปดูกัน โอ้โห โอ้โห ขับผิดด้านป่ะครับมิก้าต้องหันไปทางนู้นป่ะครับ ไหนนั่งกันสองคนไป โอ้โห ที่รักอย่าทำท่านั้นเลย ท่านี้มันเป็นอะไรที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเป็น
อาม่าใช่ไหม
ใช่ ช่วยทำอีกทีได้ไหม
เชื่อไหมว่าเมื่อกี้นี้เพิ่งคุยกับไมน่าบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหมือนคุณอรศรีหรือแม่ขึ้นไปทุกวัน แล้วมันเริ่มน่ากลัวละ เราต้องเตือนกันเองนะถ้าเราเริ่มเหมือนแม่ขึ้นมาทุกวันน่ะเพราะคุณยายเขาก็ชอบทำอะไร แปลกๆ
แบกหินโอ้โหแบกหินไปแล้วนี่ต้องใช้สองมือด้วยนี่ไม่ธรรมดา
มี 5โลนะแก้ว
5 โลเลยครับในนี้มีอะไรครับเนี่ย
ซังเกรียค่ะ
ซังเกรีย อั นี่
อร่อย
นี่
ตกใส่เท้าคือต้องไปโรงพยาบาล <laughs> กระดูกแตก
ใช่ ใช่
ใครบอกจะลงทะเล
ผมเนี่ยบอกว่าผมจะลงทะเลเดี๋ยวเขาหาว่าเรามาไม่ถึงคุณ
เธอช่วยดูคลื่นหน่อยฉันจะโดนคลื่นดูดลงไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เรา ไม่โดน
ตรงทางข้างหน้าเขาจะมีเขียนค่ะว่าวันนี้เนี่ยเหมาะกับการลงทะเลไหมแต่เท่าที่ดูก็คือ อย่าเลย มาคุณพ่อวันนี้เราไปกินข้าวที่ไหนไหนรีวิวโรงแรมตัวเองหน่อยสิ
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยผมต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้เอากล้องไปถ่ายร้านอาหารที่ถือว่าอร่อยมากๆเป็นไทยทาปาสชื่อร้านว่าเสงี่ยมนะครับ
สง่า
อ๋อสง่า
<laughs> นี่มุกปะเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ไงฉันว่าแล้วต้องไม่ใช่มุก
ร้านสง่าเนี่ยอร่อยมากทุกคนถ้าเกิดใครใช่
อร่อยทุกอย่างอ่ะเราถึงร้าน Act 5 แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะจ๊ะ
ครับ
พูดให้พ่อตัวเองภูมิใจหน่อยสิโรงแรมเราเนี่ยที่เซ็นทาร่ารีเซิร์ฟสมุยมีห้องอาหารห้องอะไรบ้างคะ
สง่า
มีสง่านะจ๊ะ
ส่วนร้านนี้ชื่อ X5
แล้วเรามีอะไรอีกคะ
Terrace
เรามีร้านเทเรส
แล้วก็มี Salt Society
แล้วเราก็มีจินเดอะจินรัน
จินรัน
อร่อยทุกอย่าง
เออ สวัสดี
เป็นแอคของห้องอาหารนะคะ
เฮ้ยอร่อยแล้ว
เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือโทรศัพท์
ใช่ โทรศัพท์รูปเต็มละ โอ้โห ลิท AF Literally ดีที่สุด
และนี่คือ
Bone marrow นี่มีอาจจะ
ผมโคตร
พ่นทอง
โอ้โห you gonna shit out gold bro
ครึ่งลูกนะจ๊ะ Cheers นี่มันต้องอย่างนี้พ่อ
ต้องป๊อปก่อนหรือเปล่า โอ้โห
ขอขึ้นด้วยเหรอคะ เจ๊ค่ะโอ้โหม้าตัวเดียวมีคนขี่สองคนเลยเหรอคะ ไม่กัดม้าไม่กัดม้าไม่กัดม้า
ไหนคะไหนคะ คลิกไงคะ โอ้โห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  ครับ อ๋อนี่คือท่าลอยตัวครับอ๋อแล้วเป็นไงมาที่นี่ชอบไหมคะ
ชอบมาก
happy ไหมคะ
happy มาก
คุ้มค่ากับการมาสมุยไหมคะ
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามาก
พามาได้อีกเมื่อไหร่ดีค่ะ
หลังจากนี้เราไม่มีเวลาแล้วค่ะ
ก็ถ้าว่างปุบปิบก็มาได้
แต่ถ้ามาพักที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าต้อง spend time แบบชิลๆอยู่ที่นี่ไปเลยนะ
จริงเอาจริงนะมานะ
ไม่ต้องออกเลยอะ
ไม่ต้องออกไปไหนยังได้อะคือกินอยู่ในนี้ดื่มในนี้เที่ยวในนี้คือแบบชิลมาก
เนาะ
มามีด้วย
มามีช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยคืออะไรคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ให้ใครอาบน้ำให้ดีคะ
อามามีกับยายดินอาบน้ำอามีค่ะ
โอเค
ให้มามีอาบน้ำอามีย่า
โอเค
พี่มาบอก
แล้วใครจะเอาสบู่สีชมพูหรือ
อามีย่าเอาเจ็ดก็ปู
มีย่าสีชมพูแล้วมีก้าสีม่วงไหมคะ
พี่ก้าดิมือ
เดี๋ยวสีม่วง
โอเค แล้วใครเอาราศีคะ
แดดดี้เอาราศี
เมียฮ่าฮ่าเมียงงเลย โอ้โห
ก็คือเด็กๆเนี่ยตอนนี้เขาโตขึ้นมาเขาก็ใช้เป็นตัวดีนี่คิดนะจ๊ะอาบสระเหมือนเดิมแต่ว่าเขาก็จะมีแบบแต่ละคนก็จะมีกลิ่นของเขาอย่างมีญ่าเนี่ยเขาจะใช้สีชมพูเป็นลายเจ้าหญ
โอ้เมียิใช้สีชมพูเหรอคะ
ง
อามี
ไหน
ไม่มีเมียกันนะ
แล้วพี่ก้าสีอะไรครับ
สีม่วง
อ๋อ
ใช่เป็นลายอัศวินเขาทำลายน่ารักมา
โอลายอัศวินด้วยเหรอ
ก
ตอนนี้เมียนี่ก็อันนี้ใส่บนน้ำเมียต้องทำเป็นบาโบ
ได้ค่ะทำเป็นบาว่าทำยังไงคะ
ต้อง
ตีตีตีอย่างนี้เหรอคะนี่
โอ้โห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 อันนั้นเยอะไปนิดนึงไหมคะ
พอแล้วค่ะลูก โอ้โหตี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 
โอ้ตี bubble โอ้เขาทำ bubble เลยอะ
นี่เขาทำบับเบิ้ลเองเป็น
จะว่าไปนะที่รักครอบครัวเราเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ดีนี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช
ตั้งแต่สองตัวเนี้ยตัวเล็กก็จึงหนึ่งเลยอะลูก
่ ใช่ก็เป็นตั้งแต่ baby เลยแต่ถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะจ๊ะผิวแล้วก็ผมของเด็กๆเนี่ยก็ต้องการดูแลแบบอ่อนโยนเหมือนเดิมเราก็เลยเลือกใช้ดีนี่แบบนี้มาตลอดนะคุณพ่อ
ใช่จะว่าไปนะเด็กๆเนี่ยชอบมากๆเลยดีนี่คิดทั้งสองสูตรเนี่ยหอมทั้งผิวแล้วก็ผมของเด็กๆเลยใช่ไหมคะเมีย ใช่อะครับโอ
ใช่ค่ะโดยใช่ค่ะ
้ ซึ่งโอ้โหอันนั้นมันแรงไปไหมแบบนี้ ซึ่ง daddy อยากจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับมิก้าครับ daddy ชอบมากเลยรู้ไหมเวลา daddy กอดมิก้ากับมิยาเพราะว่าทำไมเพราะว่าหอมชื่นใจไงลูก ใช่
และที่ชอบมากเนี่ยนะคือเขาล้างออกง่ายมากแล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องการทำความสะอาดเลยนะจ๊ะตอบโจทย์มาก และเด็กๆเนี่ยเขาก็โตขึ้นทุกวันกิจกรรมของเขาเนี่ยก็ยิ่งโลดโผนมากขึ้นตามวัยนะจ๊ะเรื่องของความสะอาดเนี่ยต้องมาที่หนึ่งแถมเขายังผ่านการทดสอบที่มั่นใจได้ว่าเด็กๆจะไม่แพ้และระคายเคืองต่อผิวด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห นี่ผมต้องบอกเลยนะว่าถ้าผมไม่รักคุณเนี่ยผมไม่รู้จะไปรักใครเลย เพราะว่าเป็นทั้งภรรยาที่ดูแลผมและยังเป็นมัมมี่ที่น่ารักคอยใส่ใจให้ลูกๆเสมอเลยนะจ๊ะ
ใครนะจ๊ะอยากได้ดีนี่คิดอาบสระทั้งสองสูตรเหมือนเด็กๆบ้านเราเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าจะซื้อที่เซ็นทรัลก็ได้นะจ๊ะ
แต่ผมว่าตอนนี้นะครับคุณน่าจะต้องรีบเร่งกันหน่อยแล้วครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะไปกันใหญ่เลยนะฮะสองคนนี้นะฮะ ไปให้มัมมี่ล้างตัวครับ
เดี๋ยวมามีล้างตัวแล้วนะฟองโอ้ย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วนะลูกนะอามิก้ามียาบ๊ายบายทั้งคู่เลยหนึ่งสองสามบ๊ายบายโอเค